อย่าใช้มันถ่ายใครเด็ดขาด สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะมาสปอยหนังเรื่องโพลารอยด์เมื่อพวกเขาไปเจอกล้องมรณะ หากใครพร้อมกันแล้วก็เชิญรับชมรับฟังกันได้แล้วครับ หนังจะเปิดมาที่เด็กสาวมัธยมคนหนึ่งที่มีชื่อว่าเบิร์ด เธอนั้นเป็นคนที่ชื่นชอบการถ่ายรูปมาก ทุกวันหลังเลิกเรียน เธอมักจะไปรับจ้างเฝ้าร้านที่ร้านขายของเก่าในเมืองเสมอ จนกระทั่งวันหนึ่ง ในขณะที่เธอกำลังเฝ้าร้านอยู่นั้น จู่ๆไทเลอร์หรือว่าเพื่อนของเธอก็ได้เข้ามาหา ซึ่งไทเลอร์เนี่ยเป็นหลานของเจ้าของร้านที่เบิร์ดทำงานอยู่นะครับ เขาได้แวะมาหาเธอที่ร้าน พร้อมนำของบางอย่างมาให้เธอ โดยไทเลอร์เล่าว่าเขาได้มันมาจากตลาดมือสอง ซึ่งมันก็คือกล้องถ่ายภาพนั่นเองครับ ไทเลอร์ซื้อมาฝากเบิร์ดเพื่อตอบแทนเธอ เพราะเบิร์ดนั้นมักชอบแวะมาเฝ้าร้านให้เขาอยู่เสมอ เบิร์ดพอได้เห็นกล้องตัวนั้นเนี่ยก็ดีใจมาก เพราะมันเป็นกล้องรุ่นหายากและเลิกผลิตไปแล้ว ไทเลอร์เลยบอกให้เบิร์ดลองใช้มันถ่ายดู ซึ่งตอนแรกเขาเนี่ยก็อาสาจะเป็นคนถ่ายภาพให้เธอ แต่ด้วยความที่เบิร์ดนั้นเธอเป็นคนที่ขี้อายมาก เธอเลยขอใช้กล้องตัวนั้นถ่ายภาพไทเลอร์แทน ซึ่งหลังจากที่เธอถ่ายภาพเสร็จ จู่ๆไทเลอร์ก็พยายามจะเข้ามาจูบเธอ เบิร์ดจึงรีบขอตัวกลับบ้านทันที เบิร์ดอาศัยอยู่กับแม่ของเธอเพียงลำพัง ส่วนพ่อของเธอก็ได้เสียชีวิตไปนานแล้ว หลังจากที่เบิร์ดกลับมาถึงบ้าน เธอก็ได้เอากล้องออกมาลองถ่ายภาพ แต่ยังไม่ทันไร เคซี่หรือเพื่อนของเธออีกคนก็ได้เข้ามาหาเธอซะก่อน โดยเคซี่ได้แวะมาหาเบิร์ดเพื่อชวนเธอไปงานปาร์ตี้ในคืนนี้ ซึ่งในตอนแรกเบิร์ดเนี่ยก็มีท่าทีเหมือนไม่อยากไป เพราะเธอไม่ค่อยชอบงานปาร์ตี้สักเท่าไหร่ เคซี่เลยบอกว่าคอนเนอร์หรือหนุ่มที่เบิร์ดแอบชอบเนี่ยก็จะไปงานนี้เหมือนกัน และเคซี่เองก็อยากให้เบิร์ดไปเป็นเพื่อนเธอด้วย ด้วยความที่ไม่มีทางเลือก เบิร์ดเลยตัดสินใจว่าจะไปงานนี้ จากนั้นในเวลาต่อมา มีนาและเดวินก็ได้ขับรถมารับพวกเขาทั้งสอง โดยมีนากับเดวินเนี่ยเป็นแฟนกันนะครับ ก่อนจะไปงานปาร์ตี้ เบิร์ดก็ได้มองไปเห็นเงาปริศนาที่ภาพถ่ายของไทเลอร์ จากนั้นก็ตัดกลับมาที่ไทเลอร์ครับ ในขณะที่เขากำลังจะปิดร้าน ไทเลอร์ก็ได้มองไปเห็นกล่องโปรเจคเตอร์ตัวใหม่ที่วางอยู่หลังร้าน โดยลุงของไทเลอร์ได้ทิ้งโน้ตบอกให้เขาทดสอบมันก่อนวางขาย เขาเลยนำโปรเจคเตอร์ตัวนั้นออกมาเปิดดู แต่ทว่าในขณะที่ไทเลอร์กำลังเปิดดูโปรเจคเตอร์ตัวนั้น จู่ๆก็มีเงาปริศนาโผล่มา ไทเลอร์พอเห็นแบบนั้นเนี่ยก็เริ่มระแวงแล้วครับ เขาจึงเดินไปดูที่หลังผ้าว่าเงานั่นมันมาจากไหน แต่หลังจากที่ไทเลอร์เปิดผ้านั่นออก เขาก็ไม่เห็นใครเลยสักคน จากนั้นไม่นานจู่ๆก็มีอะไรบางอย่างพุ่งมาทำร้ายไทเลอร์จากด้านหลัง และภาพก็ตัดไป ตัดกลับมาที่เบิร์ดครับ ดูเหมือนว่าตอนนี้เธอและเพื่อนๆเนี่ยจะมาถึงงานปาร์ตี้แล้ว พอมาถึงที่งานทั้งหมดก็ได้เจอกับเอเวอรี่หรือเจ้าของงานปาร์ตี้ โดยเธอได้บอกให้ทุกคนหยิบไพ่ทำนายของเธอคนละใบ ซึ่งเบิร์ดเนี่ยก็ดันหยิบได้ไพ่ยมทูต เธอเลยเริ่มกังวลว่าอาจเกิดเรื่องไม่ดีขึ้น เคซี่เลยบอกว่าเบิร์ดอาจคิดมากไปเอง และหลังจากนั้นไม่นาน เบิร์ดเนี่ยก็เริ่มรู้สึกเบื่อขึ้นมา เพราะเดิมทีเธอเป็นคนที่ไม่ได้ชอบงานอะไรแบบนี้อยู่แล้ว จากนั้นจู่ๆคอนเนอร์หรือหนุ่มที่เบิร์ดแอบชอบก็ได้เข้ามาคุยกับเธอ โดยเขาได้เข้ามาแซวเบิร์ดเพราะเมื่อเช้าเขาได้มองไปเห็นว่าเธอเนี่ยแอบถ่ายรูปเขา เบิร์ดเลยพยายามปฏิเสธคอนเนอร์ไป จากนั้นทั้งคู่ก็เริ่มทำความรู้จักกัน คอนเนอร์ได้มองไปเห็นกล้องถ่ายภาพที่เบิร์ดนำติดตัวมาด้วย ซึ่งในขณะที่ทั้งสองกำลังคุยกันอยู่ เดวินกับมีนาก็ได้เดินเข้ามาหาพวกเขา และชวนให้ทั้งคู่มาถ่ายรูปร่วมกัน เบิร์ดจึงอาสาถ่ายภาพให้กับทุกคน โดยใช้กล้องถ่ายภาพของเธอเอง และในตอนที่เธอกำลังจะถ่ายภาพ เคซี่เนี่ยก็ได้วิ่งเข้ามาถ่ายภาพด้วยพอดี ซึ่งหลังจากที่เบิร์ดกดปุ่มถ่าย เธอเนี่ยก็ได้มองไปเห็นเงาปริศนาบางอย่าง แต่พอภาพถ่ายออกมา เงาปริศนาที่เธอเห็นก็ได้หายไปแล้ว เบิร์ดเลยคิดว่าเธออาจตาฝาดไปเอง จากนั้นเอเวอรี่ที่มาไม่ทันถ่ายรูปกับทุกคน ก็ได้เดินมาหยิบกล้องถ่ายภาพของเบิร์ดขึ้นมาถ่ายตัวเอง ซึ่งหลังจากนั้นไม่นานตำรวจก็ได้เข้ามาที่งานปาร์ตี้ของพวกเขา โดยคนพวกนั้นได้พาตัวเบิร์ดไปที่สถานีตำรวจเพื่อสอบปากคำ นายอำเภอได้บอกกับเธอว่าตอนนี้ไทเลอร์ตายแล้ว เบิร์ดพอได้ยินแบบนั้นเนี่ยก็แทบไม่เชื่อเลยครับ เพราะเธอเพิ่งเจอกับเขาเมื่อตอนเย็นเอง หลังจากที่ให้การกับนายอำเภอเสร็จ เบิร์ดก็เสียใจมาก เพราะไทเลอร์เป็นเพื่อนรักของเธอ ในเวลาต่อมา เบิร์ดก็ได้สังเกตไปเห็นว่าเงาปริศนาในภาพของไทเลอร์ที่เธอเห็นมันได้หายไปแล้ว ซึ่งเงานั่นมันดันไปโผล่ในภาพถ่ายของเอเวอรี่แทน แต่ไปที่เอเวอรี่ครับ ในขณะที่เธอกำลังเอาขยะไปทิ้งอยู่นั้น จู่ๆก็ได้มีเสียงอะไรบางอย่างดังขึ้นภายในบ้านของเธอ พอเอเวอรี่เดินขึ้นไปดู เธอก็ได้พบกับตัวอะไรบางอย่าง และมันก็ได้เข้ามาจัดการเธอทันที เช้าวันต่อมา เคซี่ก็ได้โทรมาบอกเบิร์ดว่าเอเวอรี่ตายแล้ว เธอตกบันไดชั้นใต้ดินที่บ้าน เบิร์ดพอรู้แบบนั้นก็เริ่มเอะใจแล้วครับ เธอได้เดินไปดูภาพถ่ายของเอเวอรี่ทันที และมันก็เป็นไปตามที่เธอคิด เพราะตอนนี้เงาปริศนานั่นมันได้หายไปจากภาพถ่ายของเอเวอรี่แล้ว และมันก็ได้ไปโผล่ในภาพถ่ายของทุกคนแทน ในวันนั้นเบิร์ดจึงนำภาพถ่ายที่มีเงาปริศนาไปให้ทุกคนดู และบอกกับทุกคนว่าคืนก่อนงานปาร์ตี้เธอเห็นเงานั่นในภาพของไทเลอร์ และหลังจากที่ไทเลอร์ตาย เงาก็ได้ย้ายไปอยู่ในภาพของเอเวอรี่ ซึ่งหลังจากที่เอเวอรี่ตาย มันก็ได้ย้ายมาอยู่ในรูปของพวกเขา เธอเลยพยายามบอกกับทั้งหมด ว่าตอนนี้พวกเขาทุกคนอาจกำลังมีอันตราย ซึ่งมันก็ดูเหมือนว่าจะไม่มีใครเชื่อที่เธอพูดเลย ถ้ามันทำให้เธอกลัวมาก งั้นเราก็แค่เผามันทิ้งซะ เดวินกล่าว ก่อนที่เขาจะนำภาพของทุกคนไปเผา ไฟนั่นได้เริ่มไหม้ไปที่แขนของมีนาในภาพ จากนั้นจู่ๆมีนาเนี่ยก็เริ่มรู้สึกร้อนที่แขนของเธอขึ้นมา และทันใดนั้น แขนของเธอก็เกิดไฟลุก คอนเนอร์เลยรีบวิ่งไปเอาถังดับเพลิงมาช่วย แต่ไม่ว่าเขาจะพยายามดับมันสักเท่าไหร่ ไฟที่แขนของมีนาก็ไม่ยอมหายไปสักที เบิร์ดเลยรีบดับไฟที่รูปถ่ายของพวกเขา ซึ่งทันทีที่เธอดับมัน ไฟที่แขนของมีนาก็ได้หายไปทันที จากนั้นรูปถ่ายใบนั้นก็เริ่มซ่อมแซมตัวเองจนกลับมาอยู่ในสภาพเดิม ต่อมาทุกคนจึงเริ่มมาปรึกษากันว่าจะเอาไงต่อ เดวินเลยบอกให้เบิร์ดรีบหาวิธีแก้ไขเรื่องนี้ซะเพราะกล้องนั่นมันเป็นของเธอ คอนเนอร์เลยถามเบิร์ดว่าเธอได้มันมาจากไหน เธอเลยเล่าว่าไทเลอร์เป็นคนซื้อมาฝากเธอเมื่อวาน แล้วมันมีกล่องใสหรือเปล่า คอนเนอร์กล่าว ในเวลาต่อมา คอนเนอร์กับเบิร์ดเลยกลับไปที่ร้านขายของเก่าอีกครั้ง เพื่อตามหากล่องใส่กล้องอันนั้น เบิร์ดจึงบอกให้ไทเลอร์รออยู่ข้างนอก เพราะเขาอยู่ในรูปถ่าย ถ้าเข้าไปคอนเนอร์อาจเป็นอันตรายได้ หลังจากที่เบิร์ดเข้ามาในร้าน เธอจึงเริ่มออกตามหากล่องใส่กล้องนั่นทันที จนสุดท้ายเบิร์ดเนี่ยก็ได้เจอกับที่เก็บกล้องอันนั้น แต่ทว่าในขณะที่เธอกำลังจะกลับออกมา จู่ๆเจ้าผีนั่นก็ได้โผล่มาจัดการเธอ ซึ่งในขณะที่เบิร์ดกำลังจะเสียท่า จู่ๆผีนั่นก็ถูกไอความร้อนบางอย่างทำร้าย เบิร์ดเลยอาศัยจังหวะนั้นหนีออกมาได้จนสำเร็จ ซึ่งทันทีที่เธอกลับมาถึง เบิร์ดเนี่ยก็สงสัยครับ ว่าทำไมผีตัวนั้นมันถึงโผล่มาเล่นงานเธอ เพราะเธออยู่ในรูปนั่นไงล่ะ คอนเนอร์กล่าว เขาเล่าว่าตอนที่เบิร์ดเข้าไปในร้าน คอนเนอร์ได้สังเกตไปเห็นเงาสะท้อนของเบิร์ดที่อยู่ในภาพนั้น เพราะที่ด้านหลังของพวกเขามันเป็นกระจก ตอนถ่ายรูปมันเลยสะท้อนไปเห็นเบิร์ดที่เป็นคนถ่ายภาพด้วย จากนั้นก็ตัดกลับมาที่โรงพยาบาล ในขณะที่เดวินกำลังเฝ้ามีนาหรือแฟนสาวของเขาอยู่นั้น จู่ๆไฟในโรงพยาบาลก็เกิดกระพริบขึ้นมา เดวินเลยเดินออกไปตามพยาบาลมาดู และไม่นานเบิร์ดเนี่ยก็ได้โทรมาหามีนา โดยเธอได้เตือนให้มีนาระวังตัว เพราะเมื่อกี้เนี่ยเธอเพิ่งจะถูกอะไรบางอย่างตามมาจัดการ มันเลยอาจจะกลับไปเล่นงานมีนาได้ เพราะงั้นห้ามอยู่คนเดียวเด็ดขาด มีนาที่รู้แบบนั้นเนี่ยก็เริ่มกังวลแล้วครับ เธอเลยพยายามจะหนีออกไปจากที่นั่น จากนั้นก็ตัดกลับมาที่เดวิน หลังจากที่เขากลับมาถึงห้อง มีนาก็ได้หายตัวไปซะแล้ว และพอเดวินเดินดูภายในห้อง เขาก็ได้พบมีนาที่ได้กลายเป็นศพไปแล้ว เบิร์ดที่เพิ่งมาถึงเลยเข้าไปขอโทษเดวินเรื่องมีนา แต่เดวินเนี่ยก็ไม่ยอมฟัง เขาโกรธมาก แถมเขาก็ยังโทษว่าเป็นเพราะเธอมีนาถึงได้ตาย มันเลยทำให้เบิร์ดรู้สึกเสียใจไปมากกว่าเดิม ซึ่งในขณะที่คอนเนอร์กำลังปลอบใจเบิร์ดอยู่นั้น ทั้งคู่ก็ได้บังเอิญไปเจอหลักฐานบางอย่าง โดยในกล่องใส่กล้องอันนั้น มันมีกระดาษที่บอกว่ากล้องนั่น คือหลักฐานจากคดีฆาตกรรมเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ คอนเนอร์และเบิร์ดจึงรีบเดินทางไปที่ห้องสมุดเพื่อหาข้อมูลเรื่องคดีนั่นทันที โดยคดีดังกล่าวเคยเกิดขึ้นเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ ณ เมืองที่พวกเขาอยู่ มีเด็กสามคนถูกจับไปฆ่า ซึ่งคนร้ายที่ก่อเหตุก็คือโลแกนโจเซฟเซเบิล เขาเคยเป็นครูสอนถ่ายภาพที่โรงเรียนของเบิร์ดและคอนเนอร์ ซึ่งพอเบิร์ดได้ยินชื่อของฆาตกรคนนั้น เธอจึงนำกล้องของเธอออกมาดูทันที และพบว่ากล้องอันนั้นมันมีอักษร อาร์ เจ เอส เขียนไว้อยู่ มันเลยทำให้ทั้งคู่ได้รู้ครับ ว่ากล้องอันนั้นเนี่ยมันเคยเป็นของฆาตกรนั่นเอง เขาได้ใช้กล้องอันนั้นถ่ายรูปของเหยื่อทุกคนเอาไว้ก่อนตาย ส่วนโจเซฟก็ถูกตำรวจยิงเสียชีวิตไปแล้วจากเหตุการณ์ในครั้งนั้น ทั้งสองเลยเอาเรื่องทั้งหมดไปเล่าให้เคซี่และเดวินฟัง เดวินเลยสงสัยว่าทำไมตอนนั้นเบิร์ดถึงสามารถหนีผีตัวนั้นมาได้ เธอเลยเล่าให้ฟังว่าตอนที่เธอกำลังจะถูกมันเล่นงาน เจ้าผีตัวนั้นมันบังเอิญไปโดนไอร้อนของอะไรบางอย่าง จากนั้นมันก็ดูเบลอไป เบลองั้นเหรอ คอนเนอร์กล่าว เบิร์ดเลยอธิบายต่อว่าเวลาที่เราล้างภาพเราต้องระวังเรื่องความร้อนและแสงเพราะมันจะทำให้ภาพเสียได้ไม่แน่เจ้าสิ่งนั้นมันอาจมีจุดอ่อนเหมือนภาพถ่ายก็ได้มันอาจมีพลังแค่ในที่มืดมันถึงไม่ยอมโผล่มาในที่ที่มีแสง เดวินเลยบอกให้พวกเขารีบหาทางแก้เรื่องพวกนี้ซะ คอนเนอร์เลยบอกว่าตอนนี้พวกเขายังไม่รู้ว่ากล้องนั่นมันทำงานยังไงเดวินเลยกะว่าจะเอากล้องนั่นมาลองถ่ายดูคอนเนอร์เลยพยายามเข้าไปห้ามเขา ทั้งสองได้แย่งยื้อกันจนพวกเขาดันเผลอไปกดโดนชัตเตอร์ถ่ายภาพเข้า ซึ่งภาพที่ถูกถ่ายออกมานั้นก็คือภาพของเดวินนั่นเองและทันใดนั้นเจ้าเงาปริศนาก็ได้ย้ายไปอยู่ในภาพของเดวิน เดวินเลยเกิดคลั่งขึ้นมาและพยายามจะเอากล้องมาถ่ายเบิร์ดเพราะเขาคิดว่าเรื่องทุกอย่างมันเป็นความผิดของเธอและเขาก็จะไม่ยอมเป็นรายต่อไป เคซี่เลยใช้ดินสอปักไปที่มือของเดวินในภาพมันเลยทำให้มือของเดวินตัวจริงกลายเป็นรูไปด้วยและด้วยความโมโหเขาเลยพยายามจะเข้ามาทำร้ายเคซี่ตำรวจที่เห็นเหตุการณ์เลยรีบเข้ามาห้ามเดวินเลยเผลอพลั้งมือไปซัดหน้าตำรวจคนนั้นเข้า ในเวลาต่อมาเขาจึงถูกตำรวจจับไปขังที่สถานีข้อหาทำร้ายร่างกายเจ้าหน้าที่เบิร์ดกับคอนเนอร์เลยเข้าไปเจรจากับนายอำเภอเพื่อขอปล่อยตัวเดวินเพราะหากเขาถูกขังเดวินอาจถูกเจ้าผีนั่นฆ่าได้ ทั้งสองได้ตัดสินใจเล่าเรื่องทุกอย่างให้นายอำเภอฟังแต่สุดท้ายนายอำเภอเนี่ยก็ไม่เชื่ออยู่ดี เดวินเลยกล่าวขอโทษกับเบิร์ดที่ตอนนั้นเขาว่าเธอไปแบบนั้นถ้าเขาต้องเป็นรายต่อไปจริงๆมันก็อาจจะช่วยซื้อเวลาให้เธอหยุดมันได้เดวินกล่าว จากนั้นเบิร์ดและคอนเนอร์ก็มุ่งหน้าไปที่บ้านของโจเซฟหรือฆาตกรทันทีเพื่อหาหลักฐานกันต่อ ซึ่งพอทั้งสองมาถึงทั้งคู่ก็ได้เจอกับลีน่าหรือภรรยาของฆาตกรคนนั้นทั้งสองเลยถามเรื่องโจเซฟกับเธอซึ่งทีแรกลีน่าเนี่ยก็มีท่าทีเหมือนไม่อยากจะบอกทั้งสองคนแต่พอเธอได้เห็นกล้องถ่ายภาพของสามีเธอแล้วเธอเนี่ยก็ยอมใจอ่อนและตัดสินใจเล่าเรื่องทุกอย่างให้เบิร์ดและคอนเนอร์ฟัง จากนั้นก็ตัดกลับมาที่เดวินครับ จู่ๆไฟในโรงพักก็เริ่มดับ และไม่นานเจ้าผีนั่นก็ได้โผล่มาเดวินเลยพยายามแอบอยู่ในห้องขังแต่สุดท้ายเขาหนึ่งก็ไม่รอดเจ้าผีนั่นได้โผล่เข้ามาในห้องและสังหารเดวินทันที แต่กลับมาที่เบิร์ดและคอนเนอร์ลีน่าได้เล่าให้พวกเขาฟังว่าเธอและสามีของเธอเนี่ยเคยมีลูกสาวอยู่คนหนึ่งโดยเธอมีชื่อว่ารีเบคก้าเธอเป็นคนหัวช้าและมีโลกส่วนตัวสูง วันหนึ่งลีน่าและสามีเลยตัดสินใจซื้อกล้องถ่ายภาพให้กับลูกสาวเป็นของขวัญ ซึ่งหลังจากที่รีเบคก้าได้กล้องตัวนั้นมาเธอเนี่ยก็เริ่มติดกล้องตัวนั้นไม่ว่าจะไปที่ไหนรีเบคก้าก็มักจะพกมันไปด้วยเสมอ จนเพื่อนๆที่โรงเรียนเริ่มล้อเลียนเธอ มีคืนหนึ่งเด็กสี่คนได้หลอกให้รีเบคก้าออกไปกับพวกเขา แต่หลังจากที่เธอออกไปกับเด็กพวกนั้นทั้งหมดก็เริ่มลงมือถ่ายรูปแบล็กเมย์เธอและวันรุ่งขึ้นเด็กสี่คนก็ได้เอาภาพพวกนั้นไปแจกจ่ายให้กับคนทั้งโรงเรียนมันเลยทำให้รีเบคก้าอับอายและตัดสินใจปิดชีวิตตัวเอง โจเซฟที่ได้เห็นภาพถ่ายพวกนั้นจึงเริ่มออกล้างแค้นเด็กๆทั้งสี่คนเขาต้องการให้เด็กพวกนั้นทุกข์ทรมานความแค้นได้เริ่มครอบงำสามีของเธอจนเขากลายเป็นฆาตกร เขาได้นำกล้องตัวนั้นถ่ายภาพของเหยื่อก่อนที่โจเซฟจะเริ่มลงมือสังหาร ซึ่งในวันที่เขากำลังจะเริ่มลงมือสังหารเหยื่อรายสุดท้ายตำรวจเนี่ยก็ได้เข้ามาพบซะก่อนคนพวกนั้นได้ลั่นไกใส่โจเซฟทันทีจนเขาเสียชีวิตไปในที่สุดและเหยื่อรายสุดท้ายก็ถูกช่วยไว้ได้ ลีน่าเล่าต่อว่าสามีของเธอจะไม่ยอมหยุดจนกว่าเด็กพวกนั้นจะถูกลงโทษ ซึ่งเธอเนี่ยก็ได้เก็บภาพของเด็กคนนั้นเอาไว้ด้วย ลีน่าได้เอาภาพถ่ายใบนั้นให้เบิร์ด จากนั้นไม่นานคอนเนอร์จึงบอกให้รีบไปจากที่นี่เพราะตอนนี้เงาปริศนาในภาพของเดวินได้หายไปแล้ว ทั้งสองเลยกะว่าจะกลับไปที่โรงเรียนเพื่อหาหลักฐานเรื่องเหยื่อรายสุดท้ายเบิร์ดจึงโทรไปบอกเคซี่ให้ไปเจอกันที่นั่น ซึ่งหลังจากที่ทั้งสองคนมาถึงทั้งคู่จึงเริ่มตามหาหลักฐานทันทีว่าเหยื่อรายสุดท้ายที่หนีไปได้เป็นใครกันแน่ และหลังจากที่พวกเขาหาหลักฐานได้สักพักทั้งคู่เนี่ยก็ได้รู้ครับว่าเหยื่อรายสุดท้ายก็คือนายอำเภอนั่นเองเขาเป็นเด็กคนที่รอดชีวิตจากเหตุการณ์ในครั้งนั้น จากนั้นจู่ๆนายอำเภอเนี่ยก็ได้โผล่มาพร้อมกับเคซี่โดยเขาได้สะกดรอยตามทุกคนมา คอนเนอร์เลยถามไปว่าที่คุณแอบตามพวกเขามาเพราะเขากลัวว่าทุกคนจะไปรู้ความลับของเขาใช่ไหม เบิร์ดเลยนำกล้องขึ้นมาและพยายามจะถ่ายภาพนายอำเภอคนนั้นแต่สุดท้ายเธอเนี่ยก็ทำไม่ได้ คอนเนอร์เลยแย่งกล้องมาและบอกว่าเขาจะทำเองคอนเนอร์ได้รีบถ่ายภาพนายอำเภอคนนั้นทันทีก่อนที่กล้องนั่นจะถูกปัดตกจากมือ เบิร์ดจึงบอกว่าเธอเสียใจแต่ตอนนี้พวกเธอรู้เรื่องทั้งหมดแล้วเราทุกคนกำลังจะตายเพราะสิ่งที่คุณก่อไว้ นายอำเภอจึงบอกกับทุกคนไปว่าพวกเธอกำลังเข้าใจผิดจากนั้นเขาจึงตัดสินใจเล่าความจริงให้ทุกคนฟัง เขาและเพื่อนอีกสามคนพยายามจะดึงรีเบคก้าออกมาจากพ่อของเธอพวกเขาไม่ได้ถ่ายรูปแบล็กเมล์รีเบคก้าแต่เป็นพ่อของเธอเองต่างหาก พวกเราพยายามเอารูปพวกนั้นไปส่งให้ตำรวจแต่พ่อของเธอก็ดันมาจับได้และเริ่มตามไล่ฆ่าพวกเขาเพราะไม่อยากให้ความลับถูกเปิดเผยรีเบคก้าที่รู้สึกผิดเลยตัดสินใจปลิดชีวิตตัวเองถ้าเธอไม่เชื่อที่ฉันพูดก็ลองดูที่วันที่สิรีเบคก้าฆ่าตัวตายหลังจากที่เพื่อนๆถูกฆ่า ทุกคนที่รู้แบบนั้นเนี่ยก็ช็อกไปเลยครับลีน่าแต่งเรื่องทุกอย่างขึ้นมาเพื่อใส่ร้ายนายอำเภอและเพื่อนๆซึ่งในตอนนั้นเองจู่ๆไฟก็เกิดดับ และเจ้าผีตัวนั้นก็ได้โผล่มา นายอำเภอจึงพยายามยิงใส่ผีตัวนั้นแต่มันเนี่ยก็ไม่ได้ผล มันได้หยิบภาพถ่ายของนายอำเภอขึ้นมาและฉีกภาพนั่นทันทีและร่างกายของนายอำเภอก็ถูกฉีกออกเป็นสองส่วนจากนั้นมันก็พยายามจะเข้ามาทำร้ายเบิร์ดและเคซี่คอนเนอร์เลยใช้ปืนของนายอำเภอยิงใส่มันเพื่อให้มันหันมาสนใจเขาแทนจากนั้นพวกเขาจึงเริ่มแยกกันหนี โดยเบิร์ดเธอรู้จุดอ่อนของผีตัวนั้นครับเธอจึงพาเคซี่หนีผีตัวนั้นไปที่ห้องอาบน้ำจากนั้นเธอจึงเริ่มเปิดน้ำอุ่นเพื่อป้องกันไม่ให้ผีตัวนั้นเข้ามาทำร้ายพวกเธอซึ่งมันเนี่ยก็ดันได้ผลเพราะไอร้อนจากน้ำทำให้มันไม่สามารถเข้ามาจัดการทั้งสองคนได้ มันเลยเปลี่ยนเป้าหมายไปเล่นงานคอนเนอร์แทนเบิร์ดที่รู้แบบนั้นเลยบอกให้เคซี่รออยู่ที่นี่ก่อนส่วนเธอจะออกไปตามหาคอนเนอร์เอง หลังจากที่เบิร์ดออกตามหาคอนเนอร์ได้สักพัก ทั้งสองเนี่ยก็ได้เจอกัน คอนเนอร์จึงบอกกับเบิร์ดไปว่าเราไม่สามารถหยุดมันได้ พอมันถ่ายภาพเราไปแล้ว มันก็จะใช้ภาพนั่นเล่นงานเรา เบิร์ดเลยเริ่มคิดแผนออก โดยเธอบอกว่าเราต้องกลับไปเอากล้องตัวนั้น แล้วใช้มันดักถ่ายภาพเจ้าผีนั่น เพื่อใช้คำสาปของมันเล่นงานตัวมันเอง หลังจากที่ทั้งสองคนวางแผนกันเสร็จ พวกเขาก็ได้กลับไปเอากล้องตัวนั้นทันที แต่ทว่าทันทีที่เบิร์ดได้กล้องตัวนั้นมา จู่ๆผีตัวนั้นก็ได้โผล่มาลากตัวคอนเนอร์ไปจัดการ เบิร์ดได้ตัดสินใจใช้กล้องถ่ายภาพตัวเอง เพื่อให้มันหันมาสนใจเธอแทน ซึ่งมันก็ได้ผลครับ ผีตัวนั้นได้เปลี่ยนเป้าหมายมาเล่นงานเธอทันที เบิร์ดเลยรีบวิ่งไปหลบที่ห้องล้างฟิล์ม และไม่นานมันเนี่ยก็ได้โผล่มาจัดการเธอ เบิร์ดเลยอาศัยจังหวะนั้นถ่ายภาพของมันไว้ได้ ซึ่งหลังจากที่เบิร์ดได้ภาพถ่ายของผีตัวนั้นมา เธอจึงเริ่มขยำภาพนั้นทันที มันเลยทำให้ร่างกายของผีตัวนั้นถูกขยำไปพร้อมกับภาพ แต่สุดท้ายมันเนี่ยก็ยังไม่ตาย เจ้าผีนั่นได้พยายามเดินเข้ามาทำร้ายเธอ เบิร์ดเลยรีบจุดไฟเผาภาพนั้นทันที ซึ่งมันก็ได้ผลครับ ผีตัวนั้นก็ค่อยถูกไฟเผา จนสุดท้ายมันก็ได้กลายเป็นเถ้าถ่านและสลายหายไป เบิร์ดได้ทำสำเร็จ เธอสามารถกำจัดผีตัวนั้นได้ เธอจึงกลับออกไปหาคอนเนอร์และเคซี่ ตอนนี้เงาปริศนาจากภาพของพวกเขาได้หายไปแล้ว เธอเลยบอกให้คอนเนอร์พาเคซี่ไปที่โรงพยาบาลก่อน ส่วนเธอเนี่ยก็มีบางอย่างที่ต้องทำ โดยเบิร์ดได้เดินทางไปที่แม่น้ำและตัดสินใจโยนกล้องลงน้ำทันที เพื่อไม่ให้ใครได้พบเจอมันอีก และหนังก็ได้ตัดจบลงแต่เพียงเท่านี้ และหนังเรื่องนี้ก็ได้คะแนนจากเว็บ ไอ เอ็ม ดี บี ไปทั้งหมด ห้าจุดหนึ่ง คะแนน ถ้าหากว่าใครชอบคลิปนี้ รบกวนช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ดูจนจบ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ